ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Hello นะคะ
ฮัลโหลตอนเช้านะคะคุณอา
อุ๊ยวันนี้คุณอาผม ผมวัยรุ่นเป็นไหมคะ
มีเวลาทำผมได้
มีเวลา
ยาวนานก็ทำผมวัยรุ่นสักหน่อย
จริงค่ะคุณ
นะคะ
วัยรุ่นเอวลอยด้วยนะวันนี้
ใช่
ยังไม่ได้ให้ลูกน้อยไปค่ะยังอยู่บ้าน
อ๋อต้องอยู่อยู่อยู่บ้านก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออไม่ได้ไปที่โรงเรียนน้องปีใหม่เรียนยังไงคะ
แม่เนี่ยแหละค่ะ แม่เนี่ยแหละค่ะ แม่ก็จะแบบ ทำไมยังไง ไม่ได้ตรงไหนคะปีใหม่ก็ได้ค่ะได้ค่ะ
เออ
อ่าอย่างงี้
ตรงไหน
แบบมามีหนูอยากไป
ออกไปเจอเพื่อนๆหน่อยอะไร